ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท มาตอนนี้ยังเป็นวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดตามเดิม ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าบันทึกที สองคัดเศษ แต่ว่าวันนี้จะเต็มสองคัดเศษหรือไม่ไม่ทราบ แต่ว่าคัดเศษสำหรับภาพก็ยังเป็นคัดเศษเดียวอยู่ วันนี้ก็มันป่วยเนี่ย ตามใจมันนะ เลยเอิกเอิก ก็มาคุยอวดความเลวกันต่อไป สำหรับคัดเศษนี้ขอให้ชื่อว่าไม่สิ้นความเลว คัดเศษก่อนเป็นการบอกผมเลวมาก อันนี้คัดเศษนี้ก็ยังไม่สิ้นความเลว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า สามารถเอามโนมยิทธิมาแจกกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้ แต่ก็ได้ไม่นาน หลังจากนั้นแล้วโปรดทราบ เมื่อปีศูนย์แปดผมสอนได้ แต่ว่าหลังจากพอศูนย์เก้าเป็นต้นมาถึงพอสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่มีใครได้เลย สิบปีเต็ม ทำให้คนต้องเสียเวลากันมาก เขาต้องการมาปฏิบัติเพื่อผลจะพึงได้คือเข้าใจนรกสวรรค์ แต่ผมไม่สามารถให้ทุกคนไปได้เลยเต้นกี่ทีปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับเสียเวลาผมก็เหนื่อยบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เหนื่อย เหนื่อยแล้วไม่มีผลก่อนจะเหนื่อยเข้ามาจากบ้านเขาต้องทิ้งการงานต้องทิ้งความสุข ถ้าไม่มาปฏิบัติเขาจะนั่งอยู่กับบ้านนั่งนั่งนอนนอนก็มีความสุข นี่การมาต้องทิ้งผลประโยชน์จากบ้าน และก็ต้องเสียประโยชน์คือต้องเสียเงิน การฝึก อัตราหนึ่งสลึง หนึ่งสลึงนี่ต้องใช้จริงๆต้องต้องให้จริงๆทุกวัน บางคนก็เกินกว่านั้นตอนนี้เวลาจริงๆที่เขาทิ้งการงานต้องเสียค่ารถค่าเรือมาเสียรายได้อันนี้เสียมาก ผมทำให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเสียประโยชน์มาก ทั้งด้านความสุขและทรัพย์สินผมก็สลดใจ จึงมานั่งคิดในใจว่า ถ้าหากว่าสอนอย่างนี้ผมจำได้ว่าเป็นวันที่สิบสามและที่สิบเอ็ด ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วันนั้นคิดในใจกำลังฝึกอยู่ประมาณสองทุ่มเศษ <coughs> ที่ศาลานวราช คิดว่าวันนี้ถ้าไม่มีใครได้เลย ผมจะเลิกสอนแบบนี้ จะสอนเฉพาะสุขวิปัสสโก เพราะว่าสุขวิปัสสโกนี่ง่ายไม่มีการรับผิดชอบใดๆแนะนำไปญาติโยมจะทำได้หรือไม่ได้บรรดาภิกษุสามเณรจะทำได้หรือไม่ได้ก็ช่าง เขาก็นั่งแล้วก็นั่งเขารับภาวนาเราจะนอนที่ก็ได้อะไรก็ได้ ทีนี้ผลจะเป็นยังไงก็เป็นเรื่องบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท การสอนของผมมีอย่างหนึ่งผมไม่สอบอารมณ์ คือสอบอารมณ์ว่าเป็นอย่างนั้นไหมเป็นอย่างนี้ไหมอันนี้ผมไม่สอบเขาถามมีญาติโยมหลายคน มาบอกว่ามีการสอบอารมณ์ไหม ถามว่าสอบยังไง ก็สอบว่าได้อย่างนั้นไหมได้อย่างนี้ไหมได้อย่างง้นไหม ผมก็บอกแต่ว่าผมไม่สอบหรอก ว่าปรากฏว่าเคยมีคนสอบอารมณ์จากไหนก็ไม่ทราบ แกก็บอกว่าแกก็เลยมุส่งฟังเขา อย่างไหนครูว่าถูกแกจำ แล้วก็บอกว่าวันนั้นแกตอบว่าไม่ไม่ครูบอกไม่ได้ไม่ถูก แกก็ถามคนที่ก็บอกครูยืนยันว่าถูกต้อง ว่ายังไงเขาก็จำว่าเวลาครูถามแกตอบอย่างนั้น ใจแกใช้ไม่ได้อารมณ์ที่ได้ใช้ไม่ได้แต่แกตอบถูก ท่านครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าได้บางทีท่านจะพูดส่งว่าได้อยากเลว บางคนเวลาครูจะสอบอารมณ์ <coughs> ก็ถึงก็บนบานสันกล่าวหุโมบสีขอให้สอบได้ อันนี้มันเป็นผลร้ายมาก เฉพาะบางแห่งนะบางแห่งท่านดีอันนี้ที่พบมา เห็นว่าเป็นผลร้ายก็เลยบอกญาติโยมไม่สอบ นี่นี่มาต่อมาก็มาแบบนี้แบบนี้ไม่ต้องสอบเจอกันเวลานั้น <coughs> ในเมื่อผมตัดสินใจว่าผมจะไม่สอน ก็พอดีเห็นภาพพระพระที่ผมเห็นผมทุกวัน ที่ก็บอกพระนิพพานไปแล้วศูนย์นะก็ผมไม่ศูนย์ ใครจะว่ายังไงก็เอาก็เถอะไม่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 หนักใจ ผมก็พร้อมเสมอเพราะผมเลี้ยงตัวมาตั้งแต่บวช ความเป็นอยู่ของผมผมเลี้ยงตัวเองผมสร้างของผมมาอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทเมตตา เมตตาที่ที่ท่านมีความเข้าใจสวรรค์นรก ผมขอยืนยันตามความเป็นจริงเวลานี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงได้กันมา ผมคิดว่าเลยแสนคนแล้ว กระจายไปทั่วประเทศในต่างประเทศก็ได้คนไทยต่างประเทศ ฝรั่งที่อเมริกาได้คล่องตัวมาก ฝรั่งมาฝึกที่วัดนี่ก็มี แต่ที่อเมริกันโอ้โหทั้งชิคาโกเดนเวอร์แล้วก็ แคลิฟอร์เนีย คล่องจริงๆฝึกแค่สิบนาทีดร.ปริญญากับอาจารย์คุณวิรัตสอน อันนี้แค่สิบนาทีเขาสามารถจะล่องแก้ว ลึกชาติได้ทันทีทันใด ถามอะไรก้มหน้านิดเดินเงยมาหน่อยตอบเลย แล้วก็เจ้าตัวเล็กมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่า หัวหน้าทัวร์ นึกชื่อไม่ออก คนนี้ก็เก่งมากมีฝรั่งชาติเยอรมันคนหนึ่ง ใครสอนใครสอนเธอไม่เข้าใจ เจ้าตัวเล็กก็มารับอาสาบอกหลวงพ่อคะ หนูคิดว่าหนูสงเคราะห์เขาได้ แต่ความจริงเธอก็ไม่ได้มาก่อน ไปที่ชิคาโกเธอฝึกกับเขาที่นั่นเธอเพิ่งได้ที่นั่น เธอก็ทำการสอนที่เดนเวอร์ซึ่งห่างกันไปแค่เจ็ดวันจากวันได้ คำแนะนำเธอไม่เข้าใจก็ไปถามคุณวิรัต เพราะคุณวิรัตเธอก็มีสูตรสอนไว้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าฝรั่งด็อกเตอร์ปริญญานุตาลัยได้เก่งมาก พูดวาทะสั้นๆให้คนเข้าใจดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็เกลียวกราว เธอไปสอนที่ไหนรัฐไหนก็ตามวงโตขึ้นทุกวัน ไอ้ตอนแรกๆห้องนั้นมันได้สองวง ต่อมาวันที่สามต้องวงเดียวแล้ว เพราะคนเพิ่มเข้ามาฝรั่งก็ติดอกติดใจ นี่ความภูมิใจของคนที่ได้ไม่ใช่แต่คนไทย คนจีนคนฝรั่งคนแขกแม้แต่พวกอิสลามพวกคริสเตียนเขาก็มาฝึกกัน ไม่ใช่ยกมาทั้งหมดเอาเป็นส่วนบุคคล อย่างละหลายสิบ เขาก็ได้กันคล่องแคล่วอันนี้น่าน่าชมเป็นความดีของเขา แต่ว่าผมก็ต้องชมความเลวของผม ผมเลวมากที่ไม่สามารถจะแนะนำญาติโยมพุทธบริษัทสิบปี สิบปีนี่คุณอย่าลืมนะ ว่าสิบปีเนี่ยไม่ใช่เวลาเล็กน้อย เงินที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทต้องสูญเสียไม่ใช่น้อยเลย เอาเสียค่ารถค่าเรือไปมาเนี่ยไม่ใช่น้อย ถ้าวันหนึ่งมาสิบคน สิบวันก็ร้อยคน สามสิบวันสามร้อยคนอย่าลืม แต่ความจริงกันมาวันเกินสิบคนทุกวัน บางวันเต็มคันรถห้าหกสิบคนถึงแปดสิบคน นี่เงินของเขาก็ต้องสูญเสียไปมากผมก็นึกสลดใจในความเลวของผม จึงตัดสินใจว่าจะเลิกสอน พอตัดสินใจเท่านั้นเห็นพระท่านทันที ท่านบอกเลิกไม่ได้คุณ คุณจะต้องสอนต่อไป เพื่อรับอภิญญา อภิญญาจริงๆเพื่อรับอภิญญาห้าก็แล้วกันท่านบอกว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอีกยี่สิบปี อภิญญาจะเข้า คำว่าอภิญญาจะเข้าก็หมายความคนจะมีกำลังใจพอ สามารถฝึกอภิญญาได้ แต่อย่าลืมนะอภิญญาเนี่ยผมไม่ฝึกให้ใครเพราะผมก็ไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่รู้อภิญญาไม่ได้ได้ เขาได้กันยังไงผมไม่รู้ผมอิเละเปปะไปตามเรื่องตามราวของผมแบบเนี้ย เอาแค่มโนมยิทธิก็จ้อยลอยนิดๆซึ่งไม่แจ่มใส ซึ่งไม่มีความเข้มข้นเท่าพระอริยะท่านทำผมก็พอใจแล้ว แค่นี้เพื่อเพื่อเพื่อความสงสัยของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้ผมพอใจ แล้วก็เลยเรียนถามท่านว่าก็สิบปีไม่มีใครได้ <coughs> ผู้ฝึกให้คือผมเองก็เสียกำลังใจ รับการฝึกเขาก็เสียทั้งกำลังใจเสียทั้งกำลังทรัพย์เสียทั้งเวลา แล้วพระท่านว่ายังไงทราบไหม แต่ก็บอกว่า คุณฝึกแบบนี้ มันก็เท่ากับสอนเด็กให้อุ้มช้างอาบน้ำ ท่านบอกเวลานี้คนสัญญากับปัญญาสามลง คุณจะฝึกแบบนี้ไม่ได้จะไม่มีผล ผมก็นึกในใจว่าการฝึกให้แบบนั้นมันง่ายกว่าที่ผมทำมาตั้งล้านเท่า ผมต้องใช้กสิณสิบ ทำกสิณสิบเต็มอัตราทั้งหมดเข้าฌาน ตามลำดับลำดับฌานลำดับกสิณ แล้วก็เข้าฌานตามลำดับฌานตามลำดับฌานย้อนกสิณ เข้าฌานสลับฌานสลับกสิณ โอ้ ก็จะได้มันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าพูดนี้มาว่านามพทะ อย่างเร็วที่สุดสี่วัน คนที่ปฏิบัติถึงสี่วันได้เนี่ย นับคนได้เลย ผมขอยืนยันว่าตั้งแต่ฝึกมาแล้วหลายปีไม่ถึงสี่ไม่ถึงสิบคน ส่วนใหญ่ได้ในวันแรก แล้วก็วันที่สอง คนที่จะเข้าถึงวันที่สามก็มันมีน้อยคนเขาถือว่าแต่งมีแล้วดึงไม่เคยออก ท่านยังบอกว่าโอ้โห ยากมันก็สอนให้เด็กอุ้มช้างอาบน้ำผมก็หนักใจว่าคนถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ไหว แต่ก็เลยบอกว่าเวลาอย่าลืมนะ ว่าเวลานี้เนี่ยคนปัญญาและสัญญาสามลง สัญญาหมายถึงความจำจำไม่ค่อยจะได้ ปัญญาความคิดความฉลาดน้อยลง สอนอย่างนี้ไม่ได้ ต้องเข้าถึงตัว สอนเรียงตัวบุคคล และก็ต้องใช้ลีลาการสอนใหม่ ลดกำลังส่วนหน้าลงกำลังของอภิญญาเนี่ยไปไม่รอด ต้องใช้กำลังเท่ากำลังของวิชาสาม การฝึกเต็มกำลังเป็นฌานสี่ตรง ฌานสี่ที่มีความเข้มมาก ออกไปแจ่มใสมาก ถ้าใช้กำลังของกำลังวิชาสามแค่อารมณ์แค่อุปจารสมาธิ อันดับแรกก็ได้ทิพยญาณก่อนแล้วต้องสอนกันให้เข้าใจเรื่องการตัดกิเลส ผมก็ไม่เข้าใจผมไม่รู้จะลดยังไง ก็กราบเรียนท่านบอกว่าแต่เอางี้ก็แล้วกัน ถ้าเริ่มสอนก็ขอให้กรุณามาแนะนำด้วยท่านก็ยอมรับ จากนั้นวาระแรกจึงได้เรียกพรนุช พรนุชก็คงคืนคืนคงดี คงคืนดีอะไรก็ไม่รู้ ไอ้พรนุชเจ้าปูและแป้วแป้วนี่ต้องจะชื่อพัชรี มา พอดีคืนแรกพรนุชกับกับปูเธอร่างกายดี ทำได้ผมดีใจเกือบตาย แต่แป้วเธอทำยังไม่ได้เพราะเป็นโรคไทรอยด์อย่างหนัก เช้าเธอตัดสินใจไปเอายาที่กรุงเทพจะมาสู้ใหม่ ไปก็ไม่ทันรถเวลานั้นรถก็น้อย เธอกลับมาบอกหลวงพ่อหนูสู้ตาย คืนนั้นแป้วได้อีกผมดีใจเกือบตาย หลังจากนั้นก็จับจุดได้ ว่าคนที่จะปฏิบัติได้นี่ต้องมีความเข้าใจใช้กำลังเบาๆตอนนี้ขอบรรดาท่านเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจไว้ด้วย ว่าการปฏิบัติแบบนี้ตามดับใหม่นี่ ท่านให้ใช้กำลังใจเบาๆและก็วิธีปฏิบัติอย่าลืมนะ ถ้าใครอวดเลวกับครูไม่มีผลแน่นอน คือนั่นต้องยอมว่าเราไม่รู้เสียก่อน และก็ประการที่สอง มีหลายคนเหมือนกัน คือว่าครูว่าอะไรก็ว่าตามกันเลยหลอกครู ก็เลยสั่งครูไปแล้วถ้าใครเขาหลอก ไม่เห็นจริงไม่รู้จริงจำแบบฉบับใครก็มาพูดที่ไหนก็ตามไม่พูดตรงตามความเป็นจริง ให้ปล่อยไปเลย อย่าสนใจ ว่าอะไรว่าตามกันให้สนใจกับคนที่ที่พูดจริงทำจริงเห็นจริงรู้จริงพูดตามความเป็นจริง อย่างนี้ก็มีมากมาหลอกครู บอกครูอย่าสนใจเขาว่าไงช่าง ว่ายังไงก็ช่างเขาว่ายังไงว่าไปตามนั้นเอาคนที่รู้จริงเห็นจริงเป็นประทัดฐาน คนประเภทนี้เราไม่รับจ้างสอนนี่ แต่ว่าโรงเรียนราชโรงเรียนรัฐ คนสอนเขามีเงินเดือน เขาก็ยังสอนเท่าที่เขาสามารถจะสอนได้ จะสอบได้หรือสอบตกเป็นหน้าที่ของนักเรียน เมื่อนักเรียนสอบตกก็ไม่มีใครเขาตัดเงินเดือนเขายังได้เงินเดือนอยู่เรื่อย นี่เราไม่มีค่าจ้างรางวัล ใครต้องการดีก็ได้ดีไปไม่ต้องการดีก็เรื่องของเขา เขาอาจจะมีพื้นฐานดีกว่าเราก็ได้อันนี้ไม่ได้ว่า รวมความกำลังใจที่จะขึ้น ใหม่นี่นะ คัดเสกก่อนพูดถึงเก่า ใหม่นี่เอาอย่างนี้เริ่มทีแรก ขอให้ทุกคนมาด้วยศรัทธา อย่ามาสักแต่ว่าลองท่านลองนี่ไม่ยืนยัน ให้มาด้วยศรัทธาแท้คือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ แล้วก็ถวายความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ เวลาจะปฏิบัติต้องไม่ห่วงอะไรเลย ร่างกายก็ไม่ห่วงต้องดูแบบฉบับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าก่อนจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์มีห่วงคือห่วงความรู้ของพราหมณ์ ว่าพราหมณ์บอกต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นปรับปรุงเรื่องกาย กายต้องเป็นอย่างนั้นกายต้องเป็นอย่างนี้ ผลที่สุดองค์สมเด็จพระชินสีเสียเวลาหกปี ไม่มีอะไรเป็นผลเลย ต่อมาองค์สมเด็จพระทศพล อาศัยที่ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าโดยตรง หวังจะรื้อสัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์ ปัญญาบารมีของพระองค์ก็เกิด คิดว่าการบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ต้องไม่ใช่ทางกายแน่ เวลานี้เราปรารภทางกายเกินไป ต้องเป็นทางใจจึงได้ปรับปรุงร่างกาย ฉันอาหารบิณฑบาต ตอนนั้นปัญญวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าคือท่านอัญญาโกณฑัญญะท่านวัปปะท่านภัททิยะท่านมหานามท่านอัสสชิ ท่านปฏิบัติพระพุทธเจ้าอยู่ เห็นองค์สมเด็จพระบรมครูฉันภัตตาหาร ก็มีความเข้าใจว่าพระสมณะโคดมนี้พระสิทธัตถะราชกุมาร เป็นผู้มักมากในอาหารคือเบื่อหน่ายหนีไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แต่ว่าในหนังสือบางเล่ม พระตถาจารย์ท่านกล่าว ว่าเทวดาเข้าดลใจให้พราหมณ์ผู้นั้นเบื่อหน่ายไปเสีย อาจจะเป็นความจริงทั้งนี้ก็เพราะว่า ถ้าอยู่ก็จะกวนให้ยุ่งใจไม่บริสุทธิ์ เมื่อเข้าไปแล้วพระเจ้าก็ทรงฉันพระกยาหาร มารับข้าวมาทุมาทุปายาจากนางสุชาดา ฉันพอร่างกายมีความสมบูรณ์ลอยถาดแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนั่งโคนโพ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกหันหลังให้ต้นโพทรงตัดสินพระทัยอย่าลืมนะ ตรงนี้สำคัญมากนักปฏิบัติ ทรงตัดสินพระทัยว่าเวลานี้เราไม่ห่วงอะไรทั้งหมด เราจะนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อพระโพธิญาณ ถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณคือตัดกิเลสได้เพียงใด เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตตินทรีย์จะตักใสก็ตามเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี่ นี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าตัดสินไม่ห่วงแม้แต่ชีวิต ฉะนั้นขอนักปฏิบัติจะลืมอันนี้ไม่ได้เวลาปฏิบัติ เวลาเริ่มทำสมาธิตัดกังวลเสียก่อน สิ่งใดที่จะห่วงใยเนี่ยยกเลิกทิ้งไป ประเดี๋ยวเดียวมันไม่ตายหรอก แล้วก็ตัดสินใจว่าเราจะต้องปฏิบัติให้มีผลตามคำแนะนำของครู ไม่ห่วงแม้แต่ร่างกายอย่างนี้นิพพานเห็นนิพพานแจ๋วทุกคน เมื่อตัดความกังวลไม่ห่วงไม่ห่วงแม้แต่ร่างกายได้แล้วก็ตั้งตั้งใจสมาทานศีล เรื่องศีลนี่ความจริงไม่ใช่จะมีเฉพาะเวลาปฏิบัติ ศีลนี่เป็นเครื่องค้ำจุนฌานสมาบัติ สมาธิหรือฌานจะมีขึ้นมาได้ก็เพราะศีล ถ้าศีลบกพร่องสมาธิหรือฌานก็บกพร่องด้วย ถ้าศีลสมบูรณ์แบบสมาธิหรือฌานจึงจะสมบูรณ์แบบ ฉะนั้นเรื่องศีลนั้นต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงแนะนำว่าหนึ่งเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว แล้วก็นิวรณ์ห้าประการอย่านึกถึงมันเลย นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่ง ความรักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามฉันทะ รักรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ เวลาที่นั่งปฏิบัติอยู่อย่าให้มีจะที่วัดและที่บ้านก็ตาม สองความไม่พอใจอย่าให้เกิดขึ้น สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรียดนอกรอยคิดโน่นคิดนี่ ห้าความสงสัยในผลของการปฏิบัติอันนี้สำคัญข้อห้า ข้อสี่กับข้อห้านี่สำคัญมากอย่าให้มีถ้ามีจะเจ๊ง กรมความนิวรณ์ห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้ามีในกำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังปฏิบัติอยู่ ก็ขอยืนยันวันนั้นไม่มีผลเลย ฉะนั้นว่าอะไรต้องว่าตามกัน นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันให้ทุกคนคุมอารมณ์ให้ดีในพรหมวิหารสี่ ให้จิตทรงตัวไว้ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คำว่าปกติต้องเหมือนศีล ศีลนี่ต้องบริสุทธิ์ทุกวัน แล้วพรหมวิหารสี่ต้องทรงตัวพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งความรัก ความรักความเมตตาความรักเราจะมีความเมตตารักใคร่คนอื่นกับเราเสมอกัน เสมอกับตัวเรา ไม่มีจิตคิดจะเป็นเป็นเวรเป็นภัยเป็นศัตรูกับใครเลย เห็นคนและสัตว์ทั้งหมดถือว่าเป็นมิตร เป็นที่รัก สองกรุณาความสงสาร จิตใจคิดไว้เสมอว่าอยากจะเกื้อกูลคนและสัตว์ในโลกนี้ให้มีความสุข นั่นหมายความถ้าเขามีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยเราจะช่วยให้มีความสุขใจก็เยือกเย็นทั้งสองรายการ สามมุทิตา มีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใครใครได้ดีพลอยยินดีด้วย สี่อุเบกขาวางเฉย เห็นคนเพลี่ยงพล้ำไม่ซ้ำเติมพร้อมจะสงเคราะห์เสมอ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์ทั้งหมดนี้ต้องประจำเป็นปกติ เวลาปฏิบัติหนึ่งไม่กังวล ยามปกติมีศีลบริสุทธิ์ จิตระงับนิวรณ์ แล้วก็จิตทรงพรหมวิหารสี่พรหมพรหมวิหารสี่ต้องมีประจำวันตลอดวัน ถ้าอย่างนี้ทุกคนจะทรงฌานได้เป็นปกติ การปฏิบัติภายในวันนั้นจะได้ทันทีทันใดและมีสภาพแจ่มใสมาก การขึ้นไปนี้จะสว่างไสว และนอกจากนั้นเวลาที่จะก่อนภาวนา ให้ทุกคนตัดสินใจใช้ปัญญาหน่อยเดียวทราบ ถ้าไม่ทราบก็เกินวิสัยก็มีเหมือนกันคนแก่ ไม่รู้จักคำว่าทุกข์เลย แกบอกว่ามีความสุขตลอดถ้ามีความสุขตลอดอันนี้ไม่ต้องมาปฏิบัติ เพราะนั่นเป็นพระอรหันต์แล้วไม่ต้องมาปฏิบัติ ที่นี่จะรับนักปฏิบัติเพียงแค่คนที่รู้จักรู้มีความรู้สึกตัวเป็นทุกข์มีความทุกข์เท่านั้น นี่บริการหนึ่งคนที่ติดในอารมณ์ จะมาลองอย่าลองเลยนะ ลองถ้าเลวปล่อยเลวตลอดเลยไม่ยับยั้งด้วย ไม่ฝืนมีเหมือนกัน มีมาพิสูจน์ลอง เป๋เป๋ไปไปออกข้างๆกับกู อย่าลืมว่าการปฏิบัติจะมีผลเนี่ยต้องว่าอะไรว่าตามกันด้วยความจริงใจ ผมยังนึกถึงบุญคุณของหลวงพ่อปาน ว่าผมจะเข้ามาบวชในพระศาสนา ผมก็อยากจะได้ไปสวรรค์ไปนรกเองนี่แหละ ท่านบอกว่าเธอต้องการนิดเดียวความรู้ของฉันมีมากกว่านั้น แต่มีเงื่อนไขว่าต้องว่าอะไรว่าตามกัน ครูว่ายังไงเชื่อตามนั้นไอ้นี่ถูกต้อง ถ้ามีอารมณ์ฝืนคิดว่าฉันดีกว่าแล้วก็เสร็จไม่มีทางได้หรอกก็นั่นมันเลวไม่ใช่ดี ถ้าดีจริงๆก็ไม่ต้องมาฝึกมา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 ศึกษา ไม่ได้เขาฝึกมาเสียเวลาก็ ผมได้รักษาเวลาของผมเหมือนกัน คนเลวไม่เอาไหนไม่รักษาระเบียบที่ผมไม่เอาด้วยจริงๆนี่อย่างวันนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พวกสัมพลานท่านมากัน เจ็ดแปดสิบ คน ความจริงพวกนี้ไม่เลว เขาดีมาด้วยศรัทธา แต่ว่าผมป่วยลงพูดกับเขาไม่ไหว เดินมันก็โซซัดโซเทไป ถ้าจะถามว่าพูดเนี่ย ก็พูดนี่ผมนั่งพูดเฉยๆ ผมคิดว่าเวลาหมดเวลาผมเหนื่อยเวลาผมก็เลิกเหมือนนั้น คนเดียว ถ้าเดินมันเดินไม่ไหวเดินก็เซพระต้องประคอง ก็รวมความว่าการปฏิบัติต้องว่าอะไรว่าตามกัน คือก็แนะนำอะไรทุกข์ก็ทุกข์ต้องตัดสินใจไปตามนั้น ประเภทลองเลวไม่ต้องมานะ และก็ไม่สนใจกับคนเลว ถ้าเห็นที่ไหนดีก็ไปที่นั่น ที่นี่มันรับจ้างฝึก ได้การปฏิบัติแบบครึ่งกำลังอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน ท่านไม่บังคับ แต่ผมก็อยากจะปฏิบัติเต็มกำลัง ไอ้การปฏิบัติเต็มกำลังเนี่ยมันต้องเหนื่อย ยังไม่มีครูสอนได้ ถ้ามีครูสอนได้บางที ผมให้พวกครูลองสอนดูแต่มันก็เหนื่อยเหลือเกินต้องใช้เนื้อที่มาก และเป็นการที่สองเกรงใจบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทต้องใช้ต้องใช้สตังค์ เวลาสองทีเรื่องต้องใช้สตางค์นี่มีความจำเป็น ผมเคยใช้ของท่านครั้งหนึ่งแต่ความจริงจริงเป็นปกติ ผมใช้ของผมต้องการรู้อะไร แต่ว่าครั้งหนึ่งเคยใช้ ไม่ได้ใส่สตางค์ให้ท่านเวลาตีสี่ตีสองผมลุกก็จะเดินกรรมฐานทุกคืน ตีสี่ ว่าจะไปจังหวัดพิจิตรตอนตอนเช้า ตีสี่ก็ใช้กำลังของท่านมโนมยิทธินี่แหละนวปทะ ดูต้นทางปลายทางไปมากลับเห็นปลอดภัยหมดสะดวกทุกอย่าง แต่ว่าไม่ได้จ่ายสตางค์แจ่มใสจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ของท่านทั้งท่านดีจริงๆไม่แพ้ของผมเลย แล้วก็เวลาไปขึ้นรถไฟจะสบายนั่งชั้นหนึ่ง เห็นมือแค่ศอกนิ้วสวยมาก ได้ยินเสียงว่าสตางค์สลึงยังไม่ได้ให้ ก็ถามท่านว่าทำไมต้องใช้ท่านบอก ทำเองต้องใช้ด้วยหรือท่านบอกต้องใช้ เพราะเงินสลึงเนี่ยไม่ได้ไปร่ำรวยต้องการให้สร้างทานบารมี ทำแต่ศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวขาดทานบารมีตัดความโลภไม่ได้ เมื่อตัดความโลภไม่ได้ไปนิพพานไม่ได้ผมเข้าใจ ยิ่งกราบเรียนท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นกลับวัดผมขอถวายหกบาท แล้วผมก็ทำจริงๆเนี่ยละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิง การที่ไม่อยากจะฝึกเต็งกำลังเพราะว่าเกรงก็จะหาว่าเรียกเงินเรียกทอง แต่ว่าถ้าใครอยากจะฝึกก็ต้องตัดสินใจเสียก่อนนะ ถ้าคิดว่าเงินหนึ่งสลึงมากเกินไปสำหรับท่านจงอย่ามาเลย แต่ใครจะใส่มากเท่าไรก็ได้แต่เงินนั้นผมขอยืนยันว่าผมเอาไปใช้เองไม่ได้ ผมจะใช้เลี้ยงพระกับก่อสร้างและธรรมทานเท่านั้นอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับท่านที่ดูเทปก็คิดว่าเทปยังไม่หมด ผู้รับฟังทราบว่าเทปกำลังจะหมด เพราะสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี